สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมพบกับท่านผู้ชมวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับวันนี้คณะรัฐมนตรีมีการประชุมครับแล้วก็คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมวันนี้นับเป็นข่าวดีที่สุดนะครับ รัฐบาลอนุมัติงบประมาณให้ของขวัญปีใหม่แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้เงินของขวัญปีใหม่ เท่าไหร่วงเงินเท่าไหร่เข้าบัตรจับจ่ายใช้สอยในช่วงปีใหม่ ฟังโฆษกรัฐบาลแถลงข่าวหลังมีการประชุมคอรอมอ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมวันนี้ครับ
ต่อมานะครับก็คือเรื่องมาตรการช่วยเหลือเงินพิเศษแก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่รัฐบาลนะครับมอบให้กับประชาชนจำนวนทั้งสิ้นประมาณ สิบสามล้านสองแสนคนเป็นของขวัญปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ซึ่งก็คือการที่ รัฐบาลมีการอนุมัตินะครับวงเงินทั้งสิ้น สองพันหกร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทเพื่อที่จะช่วยค่าครองชีพผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะช่วยเหลือและบรรเทาภาระค่าครองชีพแก่ผู้มีบัตรจำนวนทั้งสิ้น สิบสามล้านสองแสนคน ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลณเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดนะครับโดยเป็นการเพิ่มวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกคนละ สองร้อย บาทเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน ซึ่งจะสามารถนำไปใช้ได้ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โดยผู้ที่มีบัตรที่เคยได้รับวงเงิน สองร้อย บาทต่อเดือนต่อคนนะครับในนี้มีจำนวนทั้งสิ้น สามล้านห้าแสนสี่หมื่น คนก็จะได้รับเพิ่มอีก สองร้อย บาทรวมเป็น สี่ร้อย บาทต่อคนต่อเดือนส่วนผู้ที่มีบัตรที่เคยได้รับวงเงิน สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือนตรงนี้จะมีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ เก้าล้านหกแสนแปดหมื่น คนจะได้รับเพิ่มอีก สองร้อย บาทรวมแล้วก็จะเป็น ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนทั้งนี้นะครับทางด้านรัฐบาลก็ได้ เห็นถึงเรื่องของสถานการณ์นะครับความรุนแรงของโควิด สิบเก้า เองก็ดีในหลายประเทศที่ได้คลี่คลายแต่สถานการณ์เศรษฐกิจโลกก็ยังมีความผันผวนโดยเฉพาะอย่างยิ่งอัตราเงินเฟ้อทั่วไปก็ยังอยู่ในระดับสูงรวมทั้งราคาพลังงานที่ยังคงมีแนวโน้มที่จะสูงอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ราคาสินค้าอุปโภคเนี่ยสูงขึ้นทำให้กำลังซื้อของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐลดลงส่งผลกระทบโดยตรงกับผู้ที่มีรายได้น้อยซึ่งก็เป็นกลุ่มเปราะบางด้านรายได้ทรัพย์สินและก็หนี้สินถึงแม้ว่ารายได้เพิ่มขึ้นแต่ไม่เพียงพอต่อรายจ่ายที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งมาตรการช่วยเหลือพิเศษนี้ก็จะช่วยเพิ่มกำลัง การซื้ออุปโภคและบริโภคที่จำเป็นโดยเฉพาะสินค้านะครับการศึกษาและก็วัตถุดิบเพื่อเกษตรกรรมจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นและก็ร้านอื่นๆตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดไว้ด้วย เดี๋ยวตอนท้ายนะครับจะกลับมาพูดถึงเรื่องของข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีเพิ่มเติมนะครับ
มติคณะรัฐมนตรีเรื่องต่อมานะคะ